สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพบกับช่อง Happiness Tarot สามหกเก้า นะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวกพลังงานดีๆ ส่งขึ้นความรักความปรารถนาดี ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ และขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่อง ส่ง Super Thanks ให้นะคะ ขอขอบพระคุณจากใจเลยค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางสายจิตวิญญาณนะคะ เพราะว่าโลกเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลง ทุกๆมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ รวมถึงผู้คนนะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการเลื่อนระดับพลังงาน มีการตื่นรู้กันอย่างกว้างขวางมากมายเลยนะคะ มีการเข้าสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณ และหัวข้อวันนี้นะคะ ก็จะเป็น เส้นทางสายจิตวิญญาณ สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ มาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพผู้พิทักษ์ทั้งที่ปรากฏกายและไม่ปรากฏกายนะคะ หากมีการก้าวล่วงขออภัยมาณที่นี้ด้วย และขอให้การเปิดไพ่ในครั้งนี้เป็นประโยชน์ เกิดความชัดเจนและแม่นยำ ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ว้าว พลังงานเริ่มต้นเติบโตเลยนะคะ เป็นช่วงที่มีการ ขยาย มีการ เพิ่มเติมนะคะ ขยับขยายจากรูปเนี่ยพร้อมที่จะ เจริญเติบโตงอกเงยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการงาน การเงิน ความรักด้วยนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ พลังงานดีมากนะคะ ไปแรกเลย ฉับไวค่ะ ความรวดเร็ว คล่องแคล่วว่องไว ช่วงนี้เพื่อนๆจะมีการตัดสินใจที่ เฉียบคมนะคะ มีการประเมิน มีการพิจารณา สามารถที่จะคาดคะเนนะคะ ได้อย่างแม่นยำด้วย อบอุ่นค่ะ เป็นพลังงานของผู้ที่มีความรัก มีความเมตตานะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีความจริงใจ ใครอยู่ใกล้ก็จะสัมผัสได้นะคะ ถึงความอบอุ่นนะคะ ความใจดีนั่นเอง เพื่อนๆเป็นที่รักนะคะ ว้าว บรรเจิดค่ะ พลังงานดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพื่อนๆเป็นช่วงเวลาที่ เพื่อนๆจะได้ฉายแสงนะคะ หลายท่านหลายคนมีการเลื่อนระดับพลังงานด้วยถึงแสงในตัวของเพื่อนๆนะคะ เปล่งประกายนะคะ มีความบรรเจิด มีความเฉิดฉาย นะคะ พลังงานเยี่ยมเลยค่ะ เติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ทั้ง เชื่อมโยงกันทั้งสี่ใบเลยค่ะ ลังเลใจค่ะ เจออุปสรรคปัญหานะคะ หรือมีเรื่องที่ยังตัดสินใจไม่ได้ อยู่ในระหว่างการพิจารณาอยู่ เกิดความไม่มั่นใจลังเลใจนะคะ หรืออีกพลังงานหนึ่งก็ กลัว ผล ที่จะตามมานะคะ ก็เลย เกิดสภาวะเนี่ยค่ะ ลังเลใจไม่แน่ใจ นะคะ ค่ะเดี๋ยวขอใช้ไพ่ ทาโร่นะคะ เช็ค ตัวตนของ เพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อความชัดเจน Ten of Cups ค่ะ เป็นช่วงที่เพื่อนๆนะคะ จะได้พบความสุข และเป็นความสุขที่ไม่ได้เพียงลำพังนะคะ ห้อมล้อมไป ด้วยบุคคลที่เพื่อนๆรักนะคะ แล้วก็ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ในที่ที่เพื่อนๆมีความสุขสบายใจ เพื่อนๆได้ผ่าน เรื่องราวนะคะ หรืออุปสรรค ก่อนหน้านี้เพื่อนๆอาจจะเจอ อุปสรรคปัญหานะคะ แต่เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เคลียร์แล้วแก้ปัญหาได้ และนี่คือช่วงเวลาที่เพื่อนๆได้รับ รางวัลนะคะ หรือได้รับ ผลลัพธ์ที่ คู่ควร กับสิ่งที่ ได้ทุ่มเทนะคะ หรือมีการ พัฒนาตัวเองยังไม่ย่อท้อเลย นะคะ จนมาถึงวันนี้เพื่อนๆมีความสุขในครอบครัวนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีความกลมเกลียวนะคะ อบอุ่นนะคะ มากๆเลย เดทค่ะ อุปสรรคปัญหาหรือความทุกข์ต่างๆ มาถึงจุดที่จบสิ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าอกเข้าใจเรื่องที่ได้พบเจอว่ามาสอนอะไรเรา หรือมีจุดประสงค์ที่จะให้เราได้กระเทาะอัตตาตัวตนของตัวเองในด้านมืดนะคะ เคลียร์ทิ้งออกไป และเพื่อนๆทำได้สำเร็จนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆมีการเลื่อนระดับพลังงานนะคะ จะมีมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม มีการปรับเปลี่ยนอุปนิสัยหรือพฤติกรรมนะคะ ที่ฉุดรั้งขัดขวางหรือเป็นแรงเสียดทานในชีวิตของตัวเพื่อนๆเองนะคะ เพื่อนๆจะละทิ้งได้ เกิดการ rebirth หรือมีชีวิตใหม่นะคะ เป็นตัวตนใหม่ที่มีการปรับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นที่สูงขึ้นนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ต่อเนื่องกับ Death เลยนะคะ มีการจบสิ้นปัญหาต่างๆทั้งหมด แล้วก็มีการ rebirth นะคะ เหมือนเกิดใหม่ และก้าวเข้าสู่วงล้อแห่งโชคชะตา ชะตาชีวิตของเพื่อนๆ เปลี่ยนทิศทางแล้วนะคะ ก้าวเข้าสู่ไทม์ไลน์ใหม่แล้ว เพื่อนๆจะได้รับเส้นทางชีวิตในรูปแบบใหม่นะคะ เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเองนะคะ และจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะ The Fool ค่ะ เส้นทางใหม่เนี้ยเพื่อนๆจะได้รับอิสระนะคะ เหมือนเกิดความกล้านะคะ ที่จะใช้ชีวิตในลักษณะที่ตัวเองต้องการนะคะ จะไม่ทำตามเสียงของผู้อื่นนะคะ หลายท่านหลายคนก็อาจจะนำความฝันนะคะ หรือว่าสิ่งที่รักที่ชอบเนี่ยลงมือกระทำตามความฝันของตัวเองนะคะ กล้าที่จะออกมาจาก comfort zone นะคะ หรือ safe zone ของตัวเอง เมื่อเรามีความกล้าเราก็จะได้รับประสบการณ์ที่มากมาย และประสบการณ์ดังกล่าวก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้เรายิ่งเติบโตนะคะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วแล้วก็มากยิ่งขึ้นด้วย The Star ค่ะ พลังงานของราศีสิงห์นี่ไพ่ขึ้นดีเกือบทุกใบเลยนะคะ เพื่อนมีการเคลียร์ชำระล้างปัญหาหรือปมที่ติดอยู่ มีความเข้าใจตื่นรู้นะคะ อย่างลึกซึ้ง ในสิ่งที่ตัวเองประสบอยู่ ไม่คิดเหมือนเดิม ไม่แก้ปัญหาเหมือนเดิมนะคะ เคลียร์จบได้ มีการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ นิสัยของเราที่ขัดขวาง ความเจริญนะคะ หรือทำให้ฉุดรั้งความเจริญของตัวเรานะคะ ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยเพื่อนๆมองเห็นแล้ว แล้วก็มีการปรับแก้เคลียร์ นะคะ รวมถึง ความทุกข์ความเศร้าต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ออกมาจาก เรื่องราวเหล่านั้นได้นะคะ ไม่วนลูปแล้ว ทำให้ณตอนนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆ ปรับเลเวลขึ้นมาเลย และเหมือนที่เราได้เปิดไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือบรรเจิดใช่ไหมคะ ก็เชื่อมโยงกันเลยค่ะ The Star ก็จะหมายถึงเพื่อนๆจะมีออร่าในตัวนะคะ เป็นช่วงที่ หลายท่านหลายคนอาจจะโดน เพื่อนๆทักนะคะว่า ทำไมช่วงนี้ดูดีจังไปทำอะไรมาอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า พลังงานข้างในของเพื่อนๆมีการเปลี่ยนปรับนะคะเลเวลสูงขึ้น และเป็นช่วงที่หลายท่านหลายคนอาจจะมีผลงานที่โดดเด่นนะคะ มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของใน กลุ่มของเพื่อนๆนะคะ หรือหลายท่านหลายคนก็จะมีชื่อเสียงที่เป็นแบบ กว้างเลยนะคะ เป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชมของผู้คนเลย นะคะ เด่นในงานของตัวเองเลยค่ะ อู้พลังงาน ราศีสิงห์นี่แบบ สุดยอดเลยนะคะ พลังงานมา ยอดเยี่ยมมาก มาดูกันต่อนะคะ เส้นทางสายจิตวิญญาณของราศีสิงห์ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง Eight of Wands ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะ ว้าว Ten of Pentacles ค่ะ พลังงานความร่ำรวยมาแล้วนะคะ ฐานะการเงินของเพื่อนๆจะมีการ ขยับขยายนะคะ ลื่นไหลแล้วก็มั่นคง เงินหลั่งไหลเข้ามามากยิ่งขึ้น นอกจากมีเงินเยอะขึ้นแล้วเนี่ย ความรักความเข้าใจในครอบครัวก็ บริบูรณ์ด้วยนะคะ ไพ่ Ten of Pentacles จะเป็นไพ่ที่ เติมเต็มในเรื่องทั้งการเงินแล้วก็ความสุขในครอบครัวนะคะ ว้าว ว้าว ว้าวเลย พลังงานเยี่ยมค่ะ Five of Cups บางพลังงานนะคะ ยังวนลูป อยู่ในความทุกข์นะคะ หรือเรื่องราวที่ประสบพบเจอมา อาจจะผิดหวังนะคะ โดนทรยศหักหลัง หรือแม้กระทั่งโดนโกง เรื่องราวที่เพื่อนๆได้เจอเจอเนี่ย ก่อให้เกิดบาดแผลทางด้านจิตใจนะคะ เป็นแผลที่ลงลึกนะคะ ฝังใจเลย Two of Wands ค่ะ มีโอกาสความก้าวหน้าด้านการงานนะคะ ว้าว The Devil ค่ะเพื่อนๆ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่เลยนะคะ Six of Cups Eight of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Ten of Swords นะคะ สิบดาบ Three of Pentacles ค่ะ ใต้สำรับนะคะ ว้าว The Magician ค่ะ เป็นช่วงที่เพื่อนๆ Manifest ได้นะคะ พลังงานยอดเยี่ยมเลย Five of Cups นะคะ ความเศร้าความทุกข์ความผิดหวัง หรือรวมถึง บาดแผลในจิตใจ นะคะ ที่เพื่อนๆเจอเจออยู่เนี่ย มันจะเป็นลักษณะ อาจจะมาจาก อัตตาของตัวเราเองนะคะ ก็หมายถึงความรักโลภโกรธหลงนะคะ ความมีอคติ หรือความมีทิฏฐิ ต่างๆเหล่านี้ค่ะ ส่งผลทำให้เราได้พบได้เจอเจอ ปัญหา เป็นไปได้ทั้งเรื่อง การงานการเงินความรักเลยนะคะ ซึ่งเรื่องที่เพื่อนๆได้ประสบพบเจอเนี่ย ส่งผล ในชีวิตของเพื่อนๆอย่างมากเลยนะคะ เป็นเหมือนเป็นหลุมดำเลย และนอกจากนี้อาจจะหมายถึง เป็นช่วงที่ได้เจอเจอเจ้ากรรมนายเวร อาจจะมาในรูปแบบของผู้คน หรือปัญหา และสภาวะ เหล่านี้นะคะ ที่เพื่อนๆ ประสบพบเจออยู่เนี่ย มันถึงจุดที่ จบสิ้นแล้วนะคะ Ten of Swords ถึงเวลาที่เพื่อนๆจะ ปิดจบได้ เคลียร์ทิ้งได้นะคะ หรือ move on ได้แล้ว เพราะว่ามาถึงจุดที่มันสิ้นสุดหมดวาระต่อกันแล้วนะคะ และจะอยู่ในลักษณะที่ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ เส้นทางที่ดีที่รวดเร็วด้วยนะคะ สิ่งที่วนลูปความทุกข์ความเศร้าอ่ะ มันจะจบสิ้นลงอย่างรวดเร็วนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ จะมีการขยับขยาย มีโอกาสเติบโต หลายท่านหลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้ดีลงานกับ ต่างประเทศด้วย และเพื่อนๆเป็นคนที่มีความ เพียรพยายามนะคะ อดทน ฝึกฝน มุมานะทำงานเก่ง แล้วก็ผลงานเป็นที่ยอมรับ เพื่อนๆกำลังจะได้พบพรสวรรค์ ของตัวเองเพิ่มด้วยนะคะ และกำลังจะ ได้รับ เส้นทางการเงิน มีการเติบโตขยับขยาย นะคะ ฐานะการเงินเพื่อนๆจะมั่นคง บางท่านบางคนถึงขั้น มั่งคั่งร่ำรวยเลยนะคะ แล้วก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาด้วย นะคะ มีความสุขอย่างมากเลยค่ะ Happiness เลยนะคะ เพื่อนๆได้พบ ทีมพบกลุ่มนะคะ หรือกัลยาณมิตร สำหรับท่านที่มีการขยายกิจการนะคะ จะผู้คน ที่เข้ามาเป็น partner นะคะ หรือว่ามาร่วมหุ้นด้วยเนี่ย จะเป็นบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ ก็คือมาส่งเสริมกัน และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเป็นในด้านสายจิตวิญญาณ จะหมายถึงเพื่อนๆมีการ มีโอกาสที่จะได้พบ ครอบครัวทางจิตวิญญาณนะคะ ที่มีความชอบ มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน แล้วก็มาช่วยเหลือสนับสนุนทำให้เกิดการตื่นรู้แล้วก็เติบโตเส้นทางด้านสายจิตวิญญาณมากขึ้น นะคะ Six of Cups ค่ะ เป็นพลังงานของผู้ที่มีการ connect นะคะ หรือเชื่อมโยงกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของเพื่อนๆ รวมถึงสามารถที่จะเชื่อมโยงกับ Higher Self นะคะ หรือว่าจิตเดิมแท้หรือตัวตนที่สูงกว่าของเพื่อนๆได้ สำหรับท่านที่มีการปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ ขอให้เน้นการทำสมาธิ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เซนส์ของเพื่อนๆเนี่ย มีการ ขยายนะคะ มีและเป็นจังหวะที่ สามารถ จะเชื่อมโยงกับ เบื้องบนได้ พลังงานสามารถพลังงานของเพื่อน อยู่ในจุดที่ความครบนะคะ ธาตุทั้งสี่เลยดินน้ำลมไฟ เหมือนมี เวทมนต์ในตัวเลยนะคะ เป็น The Magician นั่นเอง สามารถเสกได้ เพราะถึงพร้อมนะคะ มีพลังงานพร้อมบริบูรณ์ เพื่อนๆสามารถที่จะดึงดูด สิ่งที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นจริงได้นะคะงั้นขอให้รักษาระดับพลังงานไว้นะคะและเพื่อนๆนอกจากได้ The Star แล้วเนี่ย ก็ได้ The Sun ด้วยนะคะ จากนี้ไปเส้นทางชีวิตของเพื่อนๆ จะได้รับแสงสว่าง ความมืดทึบ อุปสรรคปัญหาจบสิ้นลงแล้วนะคะ เพื่อนๆได้เส้นทางใหม่แล้ว แล้วเป็นเส้นทางที่จะนำพาความสุขความสำเร็จตามที่เพื่อนๆปรารถนาเลยนะคะ โอ้ยินดีกับราศีสิงห์นะคะ พลังงานยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่รอบแรกที่เราเปิดกันมาเลยนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากครูครูบาอาจารย์ให้กับเพื่อนๆราศีสิงห์นะคะ เพิ่มเติมค่ะ There is something better จะมีสิ่งดีๆนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆ อย่างแน่นอน Opportunity นะคะ มีโอกาสดีๆ รอเพื่อนๆอยู่นะคะ Ask for help from others เป็นช่วงที่จะพบกัลยาณมิตร มีผู้ที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ หรือให้การสนับสนุน เป็นช่วงที่เพื่อนๆจะไม่โดดเดี่ยวนะคะ เจอปัญหาก็จะมีคนคอยแนะนำช่วยเหลือ Communicate clearly นะคะ ขอให้มีการสื่อสารอย่างชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ จะทำให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็เกิดความสำเร็จ If you believe ทุกสิ่งอย่างถ้าเพื่อนๆมีความศรัทธาอยู่บนเส้นทางความดีความถูกต้อง ชีวิตของเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนา ค่ะ เดี๋ยวขอใช้ไพ่ Oracle นะคะ Key of Light นะคะ ว้าว แสงสว่างแห่งชีวิตค่ะ จากนี้ไปชีวิตเพื่อนๆจะพบแสงสว่างจาก The Sun นะคะ แล้วก็ confirm ยืนยันด้วยไพ่ใบนี้เลยค่ะ จะไม่มีความมืด จะไม่พบความเศร้าเสียใจใดๆแล้วนะคะ เพราะมีแสงเทียนส่องนำทางแล้ว มั่นคงหนักแน่น ขอให้เพื่อนๆมีความรัก ความศรัทธา ในตัวเองนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ชีวิตของเพื่อนๆจากนี้ไป จะพบกับความมั่นคงนะคะ หนักแน่นแข็งแรง ใสสะอาดค่ะ ความที่เป็นคนใจดีมีเมตตา มีความจริงใจนะคะ ใจใสใจสะอาดนะคะ เป็นพลังงานระดับสูงนะคะ ที่จะดึงดูด ความสุขความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆได้นะคะ แข่งขันค่ะ ขอให้เพื่อนๆแข่งขันกับตัวเองนะคะ หมายถึงเรามีการเรียนรู้และเติบโตพัฒนาไม่หยุดยั้งนะคะ ชีวิตก็จะก้าวต่อไปนะคะ ได้อย่างต่อเนื่อง ผลของกรรมดีค่ะ สำหรับ ราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฟ้าเปิดแล้ว เป็นช่วงขาขึ้นของเพื่อนๆเลยนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆเพียรทำเพียรพยายาม อดทน อยู่ในความดีนะคะ ตั้งอกตั้งใจรับผิดชอบ ทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยมเลยเนี่ย ถึงเวลาที่ กรรมดีกำลังจะส่งผลแล้วนะคะ เพื่อนๆจะพบความสุขและความสำเร็จ การเงินก็จะมั่นคงขึ้น ครอบครัวก็มีความสุขอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา การงานก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า และเพื่อนๆเกิดการตื่นรู้นะคะ มีการเลื่อนระดับพลังงานอย่างชัดเจน หมดทั้งมวลที่เพื่อนๆจะได้พบจากนี้ไปเนี่ย จะทำให้เพื่อนๆเกิดความสุขความพึงพอใจนะคะ จากสิ่งที่เพื่อนๆเพียรทำเพียรพยายามมาทั้งหมด ค่ะ ครบบริบูรณ์นะคะ สำหรับเส้นทางสายจิตวิญญาณของราศีสิงห์ ยินดีกับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ค่ะ และขออวยพร ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งครอบครัว และได้รับอิสระพ้นจากพันธนาการในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ ให้มีโอกาสดีๆเข้ามา สมหวัง สมปรารถนาทุกเรื่องทุกประการนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ